สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมพัทยาปาร์ค ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางพัทยาใต้ ที่นี่นอกจากจะมีห้องพักสวยๆและบรรยากาศชิลๆแล้ว ยังมีไฮไลท์เด็ดอย่างหอคอยพัทยาปาร์คและสวนน้ำที่เหมาะกับการมาพักผ่อนทั้งครอบครัวอีกด้วย ผมได้เลือกพักที่นี่เพราะบรรยากาศติดทะเลและสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมมากๆ ห้องพักก็กว้างขวาง มีวิวทะเลสวยงาม เปิดประตูออกไปก็สัมผัสกับลมทะเลได้เลย ส่วนใครที่มาเป็นครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ที่นี่มีสวนน้ำให้สนุกทั้งวัน และยังมีหอคอยพัทยาปาร์ค ที่ขึ้นไปชมวิวเมืองพัทยาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้อีกด้วย สำหรับใครที่มองหาที่พักทั้งชิลและสนุก ผมขอแนะนำโรงแรมพัทยาปาร์คเลยครับ เพราะที่นี่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคู่รักที่อยากมาพักผ่อนริมทะเล มีทั้งกิจกรรมสนุกๆและวิวทะเลที่ไม่เหมือนใคร ยังไงก็ลองแวะมาพักกันดูนะครับ แล้วคุณจะต้องหลงรักที่นี่แน่นอน